สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐประกาศมาตรการห้ามไม่ให้บุกกลุ่มผู้ที่ตั้งถิ่นฐานชาวยิวหัวรุนแรงที่มีส่วนพัวพันกับการโจมตีพลเรือนปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์เดินทางเข้าประเทศซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวเชิงลงโทษต่ออิสราเอลที่ไม่ได้พบเห็นบ่อยนักจากสหรัฐอเมริกาแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐออกมาประกาศมาตรการดังกล่าวเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ได้เตือนอิสราเอลไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะกำหนดบทลงโทษต่อการโจมตีชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ แอนโทนีบลิงเคนไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะมีการแบนวีซ่าต่อบุคคลใดบ้างแต่แมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า คำสั่งแบนนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยครอบคลุมผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวหลายสิบคนกับครอบครัวของพวกเขาและอาจจะมีการขยายบทลงโทษออกไปอีกหากชาวยิวเหล่านี้ยังไม่หยุดใช้ความรุนแรงแมทธิวมิลเลอร์นั้นไม่ได้ให้ตัวเลขที่ชัดเจนและปฏิเสธที่จะเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามของกลุ่มบุคคลเป้าหมายโดยอ้างว่าเป็นความลับทางราชการความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลอยู่ในช่วงเปราะบางเป็นพิเศษเนื่องจากว่าโจไบเดนนั้นยังคงยืนกรานที่จะให้การสนับสนุนอย่างเข้มแข็งต่ออิสราเอลที่ถูกพวกฮามาสเปิดฉากโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติต่อการโจมตีแก้แค้นของอิสราเอลที่ทำให้พลเรือนชาวกาซานั้นบาดเจ็บล้มตายนับหมื่นคนและก็การต่อต้านจากนานาชาตินั้นก็เริ่มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆสถานทูตอิสราเอลประจำกรุงวอชิงตันดีซีนั้นยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ระยะหลังๆนั้นสหรัฐเริ่มเรียกร้องอย่างจริงจังให้อิสราเอลต้องจำกัดแผนลดความสูญเสียต่อพลเรือนในกาซาขณะที่พวกเขาเดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮามาสและเริ่มขยายแนวรบไปสู่พื้นที่ทางตอนใต้ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นแม้สหรัฐนั้นยังจะคงสงวนท่าทีไม่วิจารณ์ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาแต่เริ่มออกมาส่งเสียงเตือนเรื่องของพฤติกรรมความรุนแรงของผู้ที่ตั้งถิ่นฐานชาวยิวในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงตำหนิรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูที่ล้มเหลวในการยับยั้งปัญหานี้ โดยทางด้านแอนโทนีบลิงเคนนั้นแถลงบอกว่าเราได้ย้ำเตือนรัฐบาลอิสราเอลไปแล้วว่าพวกเขาจำเป็นต้องทำมากกว่านี้เพื่อเอาผิดกับผู้ที่ตั้งถิ่นฐานสุดโต่งที่เข้าไปก่อความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ก็อย่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ย้ำไปแล้วหลายครั้งว่าการโจมตีเหล่านี้เป็นสิ่งที่สหรัฐนั้นรับไม่ได้ขณะที่สำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติแถลงนะครับว่านับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมนั้นมีชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ถูกผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวสังหารไปแล้วอย่างน้อย แปด คนและทางหน่วยงานยังได้รับแจ้งว่ามีเหตุโจมตีกระทำโดยผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวซึ่งส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์บาดเจ็บล้มตายสูญเสียทรัพย์สินหรือทั้งสองอย่างเกิดขึ้นรวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบสี่ กรณี และก็บอกว่าการโจมตีหนึ่งในสามมีการใช้อาวุธปืนข่มขู่หรือว่าการยิงร่วมด้วยและเกือบครึ่งของการโจมตีโดยผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวมักได้รับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของอิสราเอลโดยแอนโทนีบลิงเคนนั้นยืนยันว่าสหรัฐจะมีบทลงโทษต่อผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวผู้ที่ใช้ความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์รวมถึงติดตามเอาผิดในกรณีที่ชาวปาเลสไตน์เป็นฝ่ายโจมตีคนยิวทั้งในเขตเวสต์แบงก์และในอิสราเอลอีกด้วยทั้งอิสราเอลและองค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์มีหน้าที่ที่จะต้องธำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพในเวสต์แบงก์รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็เตือนนะครับว่าความไร้เสถียรภาพในเวสต์แบงก์จะส่งผลเสียต่อทั้งชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์รวมถึงยังเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของอิสราเอลอีกด้วยในเดือนพฤศจิกายนนั้นสหรัฐเพิ่งจะรับอิสราเอลเข้ามาร่วมโปรแกรมยกเว้นการขอวีซ่าซึ่งจะเปิดทางให้พลเมืองอิสราเอลเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ทว่ากลุ่มบุคคลที่ติดโทษแบนตามคำสั่งล่าสุดจะหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้และหากเป็นผู้ที่ถือวีซ่าสหรัฐอยู่ก็จะถูกเพิกถอนในทันที นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นจากสหรัฐอเมริกาที่มีต่อพลเมืองชาวอิสราเอลที่ไปก่อความรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นสิ่งที่สหรัฐนั้นออกบทลงโทษต่ออิสราเอลมากนักครั้งนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นการออกบทลงโทษแบบจริงจังหรือว่าเป็นแค่ปาหี่หลังจากที่ถูกนานาชาตินั้นกดดันอย่างหนักครับ